ค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ EP 26-55 เอ๊ะ 26-66 นะคะ เดี๋ยวนะคะ ก่อนที่พรีเซนเตอร์ของดิฉันจะมา ดิฉันจะถ่ายมีดบนโต๊ะนะคะ ไล่เรียงให้ดูว่าวันนี้มีอะไรมานำเสนอบ้างนะคะ นำเสนอไม่หมดหรอกนะคะ เผื่อท่านอื่นสนใจเล่มอื่นก็ค่อยทักมาอีกทีนึงนะคะว่าเล่มนี้เท่าไหร่ ยังไงขนาดเท่าไหร่ รายละเอียดเป็นยังไงนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ พรีเซนเตอร์ดิฉันรู้ได้ยินเสียงเดินแล้วค่ะ ฝนตกนะคะ วันนี้จะได้ทดสอบมีดหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ สงสัยได้แต่ตัดกระดาษละมั้งเนี่ย ช่างอรัญคะ พร้อมยังคะน่ะ
มาแล้วครับ
กางร่มหรือยังคะ
สวัสดีครับ
โอ้ยไม่เห็นค่ะ เอาใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
ว่ายไม่สวยเลย
กระดาษเปียกหมดแล้วครับฝนตก ฝนเริ่มตก
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
สงสัยต้องกระตัดกระดาษโชว์อย่างเดียวแล้วครับงานนี้
เอาหาไม้กิ่งเล็กๆมาป๊อกๆแถวนี้ไม่ได้เหรอคะ
มันไม่สมกับมีดครับ
อ๋อค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้ามีเจ้าของแล้วเราค่อยถ่ายฟันไม้
ทดสอบให้ดู
ให้เพิ่มเติมดีกว่า อย่างนั้น เพราะว่า
ตอนนี้
เนื่องจากว่าสถานการณ์ตอนนี้คือฝนตกนะคะ ไม้มันชื้นแล้วก็สถานที่ทดสอบก็เปียกไปตามนั้นนะคะ มาค่ะ ช่างอรัญคะ
ครับ
เดินมาหน่อยเถอะค่ะ นี่ที่ฉันเห็นเนี่ยค่ะ 3 เล่ม 4 เล่มเนี่ยค่ะ มาใหม่ มาใหม่นี่คือเพิ่งทำเสร็จหลายๆวันรวมๆแล้วก็เอามาโชว์ใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวนะ เอาเล่มแรกนี่ก่อนดีกว่าค่ะ จ้ะ
ครับ
หมุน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 เหมือนเดิม เหล็กอะไรคะเนี่ย
อันนี้เด็กใบเลื่อยวงเดือนครับ
เหล็กใบเลื่อยวงเดือนนะคะ ความแข็งความคม คมนานคมจัดคมทนเหมือนเดิมนะคะ
หาย เหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับ
เอาเลยค่ะ วัดขนาดเลยค่ะ
ตัวนี้ใบยาวทั้งหมด 13 นิ้วครับ
ค่ะ
ใบกว้าง 2.5 นิ้วนะครับ
2.5 นิ้วสันค่ะ
สันหนา 5 มิล
5 มิลค่ะ ด้ามค่ะ
ด้ามยาว 7 นิ้วนะครับ
ไม้อะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นไม้ประดู่ครับ
ค่ะ ชั่งน้ำหนักค่ะ
ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 800 กรัม
ค่ะ
นะครับเกือบกิโลเหมือนกันนะ
ตัดกระดาษดีกว่าไหมคะ ทีหลังเหรอคะ หรือจะทำเลย
ตัดให้ดูก็ได้
วัดดีกว่าเนาะ เอายังไง
เพราะว่ามันไปอันนั้นไม่ได้อะมันไปฟันไม่ได้
เอาค่ะ มาค่ะ
ให้ดูนั่นก็ได้ ความคมมันไม่ต้องห่วงอะครับ นี่นะครับ
ค่ะ เห็นไหมคะ
นี่ครับ
จ้ะ
หวาน ยิ่งกว่าน้ำตาลซะอีกนะ
ค่ะผมจัดนะคะ
<laughs> คมจัดครับ
ค่ะ
ครับผม
งานลุย
เล่ม ลุยลุย
สบายเลยนะคะ
ต้นไม้ต้นใหญ่ๆล้มไม่ได้เลยครับเนี่ยครับ
อ๋อ
รับประกัน
ค่ะราคาค่ะ
ตัวนี้ สงวนราคาไว้ที่ 1,850
1,850
1,850ครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันเล่มใหญ่นะครับ เรื่องของเรื่องมันเล่มใหญ่
ค่ะ กี่นิ้วนะลืมละ
13 นิ้วครับ
ขอต่อหน่อยได้ไหม
อย่าเพิ่งต่อสิครับ
น่า
ทำ
ค่ะค่ะเดี๋ยวรอช่างอรัญเผลอก่อน
เหนื่อยทำเหนื่อย
ค่ะเล่มที่สองค่ะเล่มที่สองค่ะเล่มที่สองค่ะ
เห็นใจคนทำบ้างครับเหนื่อย
จะไม่ได้เหนื่อยนะคะขาย
ครับเล่มที่2ครับ ยาวเท่ากันนะทรงเดียวกันเลยครับนี่ครับทรงเดียวกันแต่ผิด
ยาวเท่ากันเหรอคะ
เท่ากันครับ
อ๋อ
13 นิ้ว 2.5 5 มิล
ค่ะ
แต่ผิดที่ด้ามนะครับด้ามตัวนี้จะสั้นกว่าสำหรับคนชอบดีว่าด้ามสั้นไม่ชอบด้ามยาวนะครับ
อ๋อ ใช่ใช่ ค่ะ
อันนี้ด้ามจะอยู่ที่6 นิ้ว
ค่ะ
น้ำหนักก็อยู่ที่800 กรัมเหมือนกันครับ
อ๋อค่ะ คือขนาดอะไรเท่ากันแต่ต่างตรงที่ด้ามนะคะทรงก็อันทรงเดียวกันเลย
เท่ากันต่างกันที่ด้ามนิดเดียวครับ ใช่ครับทรง
ไม้ก็ไม้เดียวกันเลย
ไม้เดียวกันครับไม้อยู่ที่ว่าไม้ตัวนี้
เอ๊ะช่างอรัญ
ไม่ได้ลงแลกเกอร์
ดิฉันดูอ๋อนั่นแหละค่ะจะทักเนี่ย
ตัวนี้ลงแลกเกอร์นะครับ
ค่ะ
ถ้าลงแลกเกอร์มันจะลื่นนิดนึงถ้าไม้ไม่ลงแลกเกอร์เนี่ยมันจะติดมือดีเวลาฟันอะไรมันจะไม่ค่อยลื่น
เออ
นะครับ
อย่างนี้ค่ะช่างอรัญถามอีกทีนึงถ้าสมมุติลูกค้าบางท่าน สนใจนะคะท่านไหนสนใจว่า
ครับ
ด้ามแรกเนี่ยค่ะถ้าไม่ได้ลงแลกเกอร์แล้วลงให้ทีหลังได้ไหมคะ
ได้ไม่มีปัญหาจะลงทีหลังได้ไม่มีปัญหาครับ
โอเคค่ะ ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
1,850
850ค่ะ
ครับ
ค่ะทดสอบก่อนค่ะทดสอบก่อน
เรื่องคมมัน
เนี่ยตอนนี้ช่างอรัญก็ทดสอบความคมไป
อ อกจากตรงนี้ไปนี่ถ้าไม่คมนี่ส่งคืนมาแถมตังค์ให้ครับ
แถมตังค่าส่งคืนเหรอคะ
แถมตังค่าส่งคืน นี่ครับ
ดิฉันกำลังคิดว่า จะ ลดให้ลูกค้าที่ติดตามเราเท่าไหร่ดี ดิฉัน 1,850
ครับ 1,850ครับ
ดิฉันไม่ขาย
เอาอีกแล้ว
ก็น่า ทดสอบไม่ก็ไม่ได้ทดสอบให้เท่าไหร่
เหนื่อยนะ
เอาขอต่อเป็น 1,550 นะคะ 1,550 นะสองเล่มเนี่ยเล่มละ 1,550 ค่ะหมดแล้วหมดเลยเพราะก็มีแค่นี้แหละใช่ไหมคะ
มี2เล่ม
ค่ะ
ครับ
นะใครเร็วใครได้นะคะ 1,550 แต่ไม่มีซองใช่ไหมคะช่างรัน
เร็วมาก็ได้แล้วสั่งใหม่ ไม่มีครับไม่มีเพราะพวกนี้ทำซองไม่ไหวครับใหญ่
เออซองแพงกว่ามีด
แพงกว่ามีดครับซองหนังมันหนังแท้
ใช่เพราะว่าหนังแพงค่ะ อีกเล่มค่ะนี่ค่ะแปลกๆทรงปาลังยอดนิยม
มา อันนี้เป็นปารังนะครับ ปารังสไตล์มาเล
อ๋อค่ะ
สไตล์มาเลนะครับ จะอ่อนช้อยกว่า
โอ้ด้ามสีสวยจังเลย
มาเล
เหล็กไอ้ไม้อะไรคะเนี่ย
ตัวนี้เป็นไม้มะเกลือนะครับ
ไม้มะเกลือค่ะ
ครับไม้มะเกลือ
เหล็กอะไรคะ
ตัวนี้เป็นใบเลื่อยวงเดือดเยอรมันครับ
ค่ะ เหล็กตัดเหล็ก
ครับ
ค่ะวัดขนาดเลยค่ะ
ใบตัวนี้ยาวอยู่ที่12 นิ้ว นะครับ ใบกว้างอยู่ที่ 2.7 นิ้วนะครับ 2.7 สันหนาอยู่ที่ 5.5 มิล ด้ามยาวอยู่ที่ 7 นิ้วครับ
ค่ะ น้ำหนักค่ะ
น้ำหนัก
ก็จะชวนช่างอรัญวัดไปเรื่อยๆจนเผลอนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะเล่มนี้
เดี๋ยวที่ครับ น้ำหนักอยู่ที่ 800 น้ำหนักครับ
800 กรัมค่ะ
800 กรัมครับผม ตัวนี้ราคาสงวนอยู่ที่ 2,250 2,250 ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ขายค่ะ
โอ้ ฮะ 2,250 ได้แล้วโอ้อย่า
ไม่ขายค่ะ เอาตัดกระดาษไปค่ะ ตัดกระดาษไป
ลดเยอะกว่านี้เลยครับ
ตัดกระดาษไปค่ะ
หวานเจี๊ยบ นี่นะครับ เสียงกระดาษยังไม่มีเสียงขาดเลย
2,250เหรอคะ
ครับ
ฉันคิดให้ ไม่มีซองนะคะ
ไม่มีครับตัวพวกนี้ไม่มีซองยังไม่ได้ทำซองเพราะว่าหนังแพงไม่ไหว
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ โอเค ต่อไปค่ะ
ตัวนี้ ทรงมาตรฐานนะครับโบวี่ ไม้มะเกลือทั้งชุดนะครับ ไม้มะเกลือทั้งชุด ด้ามมะเกลือฝักมะเกลือ ก้านมือเป็นเหล็ก 420 J2 ต้านสนิมนะครับ นี่ครับเหล็กใบเลื่อยวงเดือนเยอรมัน นะครับ
ตัวนี้ยังไงก็จะต้องทดสอบให้วันไหนที่ฝนไม่ตกนะคะ
วันไหนฝนตกผมทดสอบให้ทุกเล่มอันนี้โชว์ก่อน
ตอนนี้โชว์ ไปก่อน โชว์กระตัดกระดาษไปก่อนกันแล้วกันนะคะแต่ท่านไหนสนใจทักมาได้เลย
ครับ
ยังไม่มีเจ้าของนะคะ
ครับ
ราคาค่ะ
ตัวนี้ผมสงวนไว้ที่ 4,200 ครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับ
ดิฉันไม่ขายค่ะ ไม่ต้องต่ออันนี้เลยนะคะ
เดี๋ยว
3,550 จบเลยช่างอรัญ ใครเร็วใครได้ เคลียร์จบ อันนี้วัดหนักช่างส่วนสูงอะไรให้เรียบร้อยเลยค่ะช่างอรัญคะ
มืออ่อน มืออ่อน
เหมือนใส่จริงๆเลย อ่ะ ใบค่ะ
ใบยาว 10 นิ้วนะครับ
เหล็ก
ใบกว้าง
คัตเตอร์ทูนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ใบกว้าง 2 นิ้ว สันหนา
ค่ะ
5.5 ครับผมด้าม 5 มิล เอ้ยด้าม 5 นิ้วครับ
<laughs>
เพี้ยนเลยผมเพี้ยนเลย
นั่น
โดนลดราคาไปเยอะ
น่ะ ใส่พูดไม่รู้เรื่อง อ่ะ น้ำหนักไม่รวมฝักค่ะ
น้ำ
มาค่ะ
หนักไม่รวม่
แม เอาอย่างนี้แหละค่ะ เพราะเอาเผลอๆเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ น้ำหนักไม่รวมฝัก อยู่ที่680 กรัม
ค่ารวมฝักค่ะ
ถ้ารวมฝักไปด้วย
โอ้ ลืมดู ตัวนี้แถม สายรัดให้ด้วยเหรอคะ
แถมสายรัดครับแถมสายรัด
อ๋อ
รวมฝักด้วยจะเป็น900 กรัม
โอ้สวยค่ะสายรัดนี่ถ้าสมมุติเดี๋ยวนะคะเอาไว้คาดเข็มขัดรัดเข็มขัดร้อยเข็มขัดอะไรเนี่ยเหรอคะ
ครับผมสายร้อยเข็มขัดครับ
แล้วก็อย่างนี้ค่ะถ้าเกิดถนัดนี่ไง
สามารถสลับซ้ายขวา อันนี้คนพกด้านขวาครับ
จะถามอยู่เนี่ย จ้ะ
ถ้าพกด้านซ้าย
ก็สลับอ๋อโอเคค่ะ
สลับ มาพกซ้ายได้เลย สลับพกซ้ายได้เลย แล้วก็ย้ายกระดุมที่ว่ารัดอะครับ
ค่ะซ้ายขวาได้
ย้ายกระดุมรัดเป็นซ้ายขวาได้ครับ
ค่ะ อือหือ
ครับ
4,200ไม่ขายขาย 3,550 นะคะ
โอ้
ตัดกระดาษไม่ต้องตัดแล้วค่ะเดี๋ยวไว้รอถ้ามีเจ้าของแล้วเดี๋ยวเราก็ตัดกระดาษทีเดียวแล้วก็ฟันไม้ทีเดียวเมื่ออากาศดีๆนะคะ
อ่อน วันนี้อากาศชื้นมาก
ค่ะ
ฝนตก
โอเคสำหรับ EP นี้ก็ bye bye ไปก่อนโอ้เดี๋ยวถามอีกทีนึงสายรัดค่ะเฉพาะสายรัดเนี่ยค่ะทำขายไหมคะ
สายรัดทำขายครับ
อ๋อ
ตัวนี้
สั่งได้ตามขนาดของฝักของแต่ละท่านนะคะ
สั่งได้ตาม วั
วัดขนาดมา
ดมาเลยวัดมาเลยสั่งทำได้ครับ
ค่ะ ราคาประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
350หรือเปล่าหรือว่า450
เดี๋ยวก็คุยน่าจะ450ค่ะเพราะว่าเป็นหนังแท้แต่ถ้าเป็นหนังญี่ปุ่นนั้นจะน่าอยู่350ค่ะใช่ใช่ตัวนี้ 450ค่ะ
เพราะว่าอันนี้เป็นหนังแท้ 320
พร้อม เชือกพาราคอร์ดนะคะ
ใช่
ค่ะแล้วก็กระดุมทองเหลืองใช่ใช่
มันมีหนังสองชนิด หนังมีสองชนิดครับ
ค่ะ สำหรับ EP 26-66 วันนี้นะคะอากาศก็ชุ่มชื้นดีแต่ช่างอลันน่ะ เบลอเรื่องราคานะคะเดี๋ยวดิฉันใส่ราคาให้ในวิดีโออีกทีหนึ่งนะคะ
โดนลดไปเยอะ โดน ลดราคาไปเยอะเบอร์เลยงานนี้
แล้วก็ท่านไหนสนใจนะคะรีบทักมาเลยค่ะถ้าช่างอลันเผลอก็จะลดให้อีกนะคะขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามในครั้งนี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะช่างอลันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ